ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะเราก็จะมาเข้าร่วมประชุมผ่านทางลิงก์ที่ได้รับมาทางไลน์นะคะ เมื่อลิงก์ถูกส่งมาในไลน์ของเราเราก็คลิกลิงก์ขึ้นมา พอเราคลิกลิงก์ขึ้นมานะคะ จะปรากฏหน้าจอที่มุมบนขวามือจะเป็นเครื่องหมายสี่เหลี่ยมแล้วก็มีลูกศรชี้ขึ้นนะคะ เราคลิกที่เครื่องหมายนี้ แล้วเราก็เปิดด้วย Safari พอเราเปิดด้วย Safari ปุ๊บก็จะปรากฏหน้าของ Zoom นะคะ แบบที่ทุกท่านกำลังเห็นอยู่ เสร็จแล้วปุ๊บ ตรงนี้นะคะก็จะเป็นหน้าเราแล้วนะคะ เราก็เลือก Join with Video ค่ะ คลิก Join with Video พอเรา Join with Video เสร็จแล้วตอนนี้เราก็จะเข้าไปเป็นส่วนหนึ่งของการประชุมแล้วนะคะ ทีนี้จะเห็นหน้าจอว่า please wait the meeting host will let you in soon นั่นหมายความว่าในฝั่งของคนที่เขาเชิญเราอะค่ะ เขาต้องไปกด admit เราก่อน พอเขากด admit เราปุ๊บ เราก็จะเข้าไปเป็นส่วนหนึ่งของการประชุมนั้น ก็จะมีหน้าตาของเราอยู่ในห้องประชุมนะคะสำหรับพี่ๆพอมาถึงหน้านี้แล้วก็คือรอณขณะนี้นะคะ เราก็ได้เข้ามาเป็นส่วนหนึ่งแล้วนะคะ พี่อุบลวันกดรับเราแล้ว จากนั้นเราเห็นหน้าจอนี้ค่ะ เราก็ต้องกด call using internet audio นั่นก็คือใช้ระบบเสียง คลิกเข้าไปแบบนี้ นะคะ ทีนี้ในมุมของเราที่เราเป็นผู้ร่วมประชุมนะคะ พี่เราก็สามารถที่จะลากขวา เห็นตัวเรากับเห็นพี่ปุ๊แล้วก็เห็นพี่อุ๋ม ก็คือเห็นสมาชิกในห้องประชุมนั่นเองค่ะ อันนี้เราสามารถเข้ามาสู่ห้องประชุมได้แล้วนะคะ สำหรับเวลาที่เราประชุม เดี๋ยวจะบอกในเรื่องของการเปิดไมค์ปิดไมค์ คลิกขึ้นมาแบบนี้ ถ้าหากว่าเรายังไม่ได้พูดนะคะ ก็ขอให้ปิดไมค์จึ๊บเป็นสีแดงแบบนี้แปลว่าปิดเสียงเรา โอเคค่ะ แล้วถ้าเมื่อใดก็ตามที่เราจะพูดนะคะ เราจะพูดก็ให้เราเนี่ยไปจิ้มที่ไมค์อย่างนี้ แล้วเราก็สามารถพูดได้เสียงเราก็จะเข้ามาในการประชุมนะคะ แต่ถ้าในระหว่างที่ประชุมแล้วเป็นท่านอื่นพูดนะคะ ก็คือขอให้ปิดไมค์เสียงจะได้ไม่แทรกนะคะ แล้วก็อย่างหนึ่งก็คือว่าระหว่างการประชุมแนะนำให้เสียบหูฟัง เพราะว่าเสียงมันจะได้ไม่รบกวนคนที่อยู่ใกล้ๆกันนะคะ สำหรับตอนนี้นะคะ ถ้าทำตามคลิปนี้ก็สามารถเข้าร่วมประชุมได้แล้วนะคะ ก่อนนะคะ คลิปนี้ก็คือจบเพียงเท่านี้นะคะสำหรับการเข้าร่วมประชุมค่ะ